มันไม่ มันไม่ได้เลี้ยวซ้ายอย่างนี้นะคุณ มันไม่เลี้ยวซ้ายอย่างนี้นะ มันต้องลอดใต้สะพานไปก่อน น้องนกน้อยขอบคุณมากค่ะ ขนมเต็มเลยน้องเล็ก ส้มโอเต็มรถเลย <laughs> เมลอน เมลอนเลยก็มี อ๋อ สะพานข้างบนทำยังไม่เสร็จเนาะ ใส่ประแจให้น้องรจนาแล้วนะคะ
แหมพวกมึงนี่ ปล่อยช่องว่างไม่ได้เลยนะ
คนกรุงเทพ คนกรุงเทพ คนกรุงเทพนะ อย่าเผลอนะ เขาจะเลี้ยวเข้านี่เปล่า
ก็คงอย่างนั้นแหละดูแล้วมันตีไปเลี้ยวแล้ว เราไม่เข้า
อืม เขาจะตีไฟเลี้ยวขอให้เราเนี่ยแหละ เขาจะขอแซงเรานี่แหละคุณ พระรามสองตรงไปนะคุณ เห็นไหม
เห็นแล้วพอแดงอยู่ไหนแล้ว
อืม พระรามสองตรงไป ไปทางนี้มันจะไปบางบัวทองเนาะ ตรงไปแล้วมันจะมีทางม้วนขึ้นอย่างเงี้ย เราจะมาม้วนขึ้นตรงเดอะมอลล์บางแคเนาะ ตามที่เราเคยมา
อีก สามร้อย เมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปถนนพระรามที่สอง
อ่า โอเค เขาเลี้ยวกันนะ โอเค
เห็นป้ายพระประแดงแล้วรู้แล้ว
เออ มันก็จะเป็นเชื่อมเป็นทางหลวงหมายเลขเก้า ถนนพระรามที่สอง
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปถนนพระรามที่สอง
โอเค ด้านหน้าก็จะเป็นเดอะมอลล์บางแคใช่ไหม
อืม
อ่า ข้างด้านหน้าเป็นเดอะมอลล์บางแคแล้วนะทุกคน เราก็จะม้วนแล้วนะคะทุกคนค่ะ
อีกสามร้อยเมตร ตัดเข้าไปยังถนนกาญจนาภิเษก ทางพิเศษกาญจนาภิเษก
อย่าให้ใครแซงลุง <laughs> ลุงบอกไปเลย ลุงไม่ใช่คนแถวนี้ ลุงกลัว <laughs> ลุงไม่ได้กลัวคน นี่นะ ลุงกลัวหลง <laughs> เข้าเลนผิดนะ เออ ไม่ต้องกลับบ้านนะวันเนี้ย <chuckles>
เป็นรถคุณหญิง
อา ถ้าเข้าเลนผิดนะ ต้องกลับบ้านนะ <chuckles>
ยาวไป
อา อา เรามาตะลุยกรุงเทพด้วยกันทุกคน
ขับต่อไปบนถนนกาญจนาภิเษกอีก ห้า กิโลเมตร
ไป กาญจนาภิเษกอีกห้ากิโลเมตร คน มีการอยากให้ใครแซงด้วยนะ มีการยุด้วยนะ <laughs> ดูรถข้างหน้าดิจะแซงเขาได้ไหม อย่างงี้ดีกว่า <chuckles>
เหลืองมาแล้วเหลือง
ไหน รถติดอะสิ เหลืองอะ <chuckles> แต่ถามว่าขนาดแบบเนี้ย เวลาประมาณเนี้ย ถือว่า ถือว่าดีนะคุณ ถนนเส้นเนี้ย ถ้าวิ่งได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ในเวลา ห้าโมงครึ่งอย่างเงี้ย ถือว่าไม่ติดมากนะคะ ปกติก็คือมันจะไม่ขยับเลยนะ โซนเนี้ย รถติดมาก ถือว่าวิ่งได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณพี่เจนค่ะ อย่าลืมตัดลงคลิปสิริ ช่องน้องสตอรี่ด้วยครับ อ๋อ ค่ะ